Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy.
เดี๋ยวมึงเอาผ้าขนหนูใส่แล้วใช่ไหม
อ๋อ วันนี้แกงเขียวหวานครับ ริมคลอง ขายค่ะ โค้ชขาย แกงเขียวหวาน
ไม่ได้
วิ่งไม่ได้ วันนี้พาเด็กๆมาเล่นน้ำคลองนะครับ คลองน้ำใส น้ำใสไหมน้อง โอ้ ของจริงเหรอครับ โอ้ ทำไมหุ่นซิกแพคดีจังเลยเนี่ย
หุ่นกินแซ่บครับ
มีซิกแพค เห็นไหม มีซิกแพคทุกคนเลย นักวิ่ง
เฮ้ย น้ำอยู่ เอ้ย มึงก็ให้ขอบคุณนะ ขอบคุณอยู่ตรงนั้นมั้ย
เออ เออ เอา ชีต้า ชีต้าจะมาโดดน้ำวันนี้ครับ
ทาซานชัด
ๆ โอ้ย มด มะม่วงลง
ถ้าที่มึงใส่ผ้าขนหนูเข้าไป ถ้าเส้นนี้ตัดออกเลยนะ กลับมานะ
เออ ใช่ น้ำตกวันนั้นหนักกว่าอีก
ยิงไปนะ
แต่น้ำตกตรงนั้นมันไปด้วยกันไง ไม่ได้แบบ
ไกลเกินเลยงั้น
ต้องบีบ
<laughs> หนาว
เชื่อแล้วมัน
ถ่ายแม่มันดู
ดูมันทำดิ ดูมันทำ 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 ไม่อยากอาบน้ำ ไม่อยากลงน้ำแล้ว
เออ
เออ โดนแน่ เจอโดนแน่
เอาเลย เอาเลยพี่เชษ
เลย
เรานี่สนุกเกินไปแล้วนะ
อยู่พักเดียวลูก
แคน เดี๋ยวคืนนี้ละเมอแน่
เอาไป ไปเร็ว
ลงน้ำเหรอ
เอ้ยระวังเอ้ย
โอ้ย
ไปเลย ไปเลย
หนาวอ่ะ
เห็นแล้ว
ฉันว่าแล้ว มาสิ มาสิ มาสิ